โอ้โหไม่ตาย เฮ้เพื่อนๆวันนี้เราจะมาปลูกต้นอ่า พวงชมพู พวงชมพูอันนี้เป็นพวงชมพูนะคือเสียสีชมพู อันนี้พวงชมพูแต่ว่าดอกมันเป็นสีขาวนะพอดีวันนี้ซื้อสองต้นนี้มากะว่าจะมาปลูกแล้วให้มันขึ้นด้วยกันก็เลยอ่ะ ก็เลยจะโชว์เพื่อนๆแหละว่าเอาคลิปสั้นๆขุดดินแล้วก็เดี๋ยวจะปลูกลงไปทางกระถางนี่แหละเพราะว่า ดินอันเนี้ยมันมันข้างล่างมันไม่ดีมันเป็นดิน มันเป็นดินเหนียวแล้วก็ผสมหินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดี ก็เลยคิดว่า เอ่อจะปลูกทั้งกระถางค่ะ แต่ว่าจะตัดก้นกระถางให้กระถางมัน มีน้ำไหลออกไปได้ค่ะนะแล้วก็เผื่อว่ายังไงเราอยากจะย้ายทิศทางมันเอาไปไว้ที่ไหนก็เราจะได้ย้ายได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไม่ยากแค่ ขุดให้มันได้ รอบกระถางแล้วก็เอากระถางตั้งลงไปนะแล้วพอเราปลูกไปสักพักหนึ่งเราจะเติมดินหรือว่าอะไรมันก็จะง่ายๆเพราะว่า มาสันนิษฐานแล้วว่าดินข้างล่างเนี่ยมันไม่ดี ถ้าเราเอาลงไปทั้งหมดเลยเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือว่ามันจะรอดหรือมันจะไม่รอดแต่ว่าถ้ามันอยู่ในกระถาง มันก็คงได้รอดจนถึงหน้าฝนหน้าฝนนี้แหละนะ โอเคเพื่อนๆขุดดินขุดดินได้พอประมาณแล้วนะก็กะว่าอ่าพอดีแหละตั้งกระถางนี้ลงไปสองใบนะ เพราะว่าเราจะปลูกทั้งกระถางแหละ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยดินอันนี้ไม่ดีเลยมันมีหินมีอะไรด้วยแล้วข้างบนก็เป็นหินเกล็ดแล้วก็มีอันนี้คั่นไปด้วย ก็คือว่าถ้าเราปลูกทั้งกระถางเนี่ยนะเราจะต้องตัดตัดก้นกับก้นก้น ก้นกระถางออกให้ ให้ให้รากมันผ่านออกไปได้ที่ดินเนี่ย ตัดออกเลย แล้วเราก็เอาดินใส่ก้นรู้แล้วว่าดินมันไม่ดี เอาดินปลูกใส่ลงไปเลย แล้วก็เอานี่ตั้งลงไป ทีนี้เรามีสองกระถางเดี๋ยวเราต้องตั้งกระถางนี้ลงไปพอดี ต้นนี้ดอกจะเป็นสีขาวเดี๋ยวเราจะให้มันขึ้น ขึ้นด้วยกัน สีขาวสีชมพูแซมกันขึ้นมาคงจะสวยแต่ปรากฏว่าตอนที่ไปซื้อทำไมได้ไม่กระถางไม่เท่ากันเขาบอกว่าต้นดอกสีชมพูขายหมดแล้วอันนี้กระถางสุดท้ายมีแต่ดอกสีขาว แต่สีชมพูอ่ะมันเป็นสีดั้งเดิมนะของ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พวงชมพูก็ต้องเป็นดอกสีชมพูนะ แต่อันนี้มันเป็นดอกสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันช่างมันไม่เป็นไรให้มันขึ้นด้วยกันก็คงจะงามดี เดี๋ยวเรารดน้ำทุกวันมันก็จะได้เห็นดอกมันในเร็ววันเขาบอกพวงชมพูนี่ ใบมันนี่เห็นไหม ใบมันเป็นรูปอะไร
หัวใจ
รูปหัวใจ ประโยชน์ของพวงชมพูคืออะไรรู้ไหมเขาบอกยอดก็กินได้ ยอดเอาไปกินได้ด้วยเด็ดไปกินได้ด้วยอ่ะ แล้วก็ดอกมันเอาไปชุบ ชุบแป้งทอดก็ได้ ทอดไข่ก็ได้คือมันเป็นสมุนไพรด้วยมันกินได้ด้วยนะก็คือเราจะปลูกนี่แหละดูว่ามันกินได้แค่ไหนนะแต่คิดว่าถ้าเรากินอ่ะมันต้องกินได้อยู่แล้วมันเป็นดอกไม้ที่กินได้ค่ะเพื่อนๆนะ
เราจะปลูกแบบออร์แกนิกใช่ไหม
ออร์แกนิกใช่เราก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ย จุลินทรีย์ลดนะ อันนี้เราก็เอาดินกลบไป เสร็จแล้วนะ ทีนี้ อันนี้คืออะไร สุ่มไก่ สุ่มไก่เก่าดูนี่ตั้งแต่สมัยพ่อทำไว้เขาอุตส่าห์ซ่อมไว้นะนี่เห็นป่ะของเก่านี่เราเลิกถึงคุณพ่อเราแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เราไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วเราก็จะเอามาเป็นค้างชูพวงชมพูนี่มันจะออกมาลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวยอดมันก็จะขึ้นมานี่ นี่ขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวเรากบก่อน
ครอบบัดดี้ไว้ ครอบบัดดี้ไว้
มา บัดดี้มาไว้มา เดี๋ยวจะครอบบัดดี้ไว้ เน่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 
บัดดี้มา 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 กูมันกลัวเว้ย บัดดี้ scary
กบไปก่อน
ก็จับมันไว้ได้ปะ ก็จับมันไว้
ฮะ
จับมันไว้ จับมันไว้อืม
บัดดี้เหรอ
<laughs> เอาเข้ามา เอาเข้ามา เอาเข้ามา
พวงทองพวงชมพวงชมพู
อ้า
แอดบัตตี้นะนะกระโดด เดี๋ยวก่อนกบนี่เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วรดน้ำ
ดูมันกลัว
เอาปะ เอาครอบมันนี้เลย ตายแน่ ตายแน่วันนี้ต้องตายแน่แน่
Hi buddy. Hi. Hi buddy. Hi.
ติดอยู่ในสุ่มเลย
Hi buddy. โอเค
โอเคเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วนะ เคลียร์ดินเรียบร้อย สุ่มเนี้ยเป็นสุ่มโบราณสุ่มเก่าตั้งแต่สมัยพ่อ Natalie เลี้ยงไก่อยู่นะเห็นไหมซ่อมไว้นี่ดูสิเขาช่างทำมากเลยนายแชร์ห้วยหงทองนี่ <laughs> นายมงคลห้วยหงทองดูสิเขาสาซ่อมไว้ทีนี้เราก็ดูแล้วไม่ได้มีประโยชน์แต่ก็ ลองเอามาทำให้มีประโยชน์ก็คือเอามาทำค้างของต้นพวงชมพูนี่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ดอกไม้มันเป็นดอกไม้กินได้ทีนี้เราก็เอาให้มันขึ้นมาค้างบนนี้เลยนี่เห็นไหม พันขึ้นมานี่เลย แต่กูว่าอันใหญ่ อุ้ยก็ขึ้นถึงแล้วนะนี่เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดไว้ โหแต่มือมันเหนียวมากเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เกาะแล้วนี่ไง เห็
อ๋อเกาะเอง
นไหม เสร็จ รดน้ำมันก็เสร็จได้แล้วนี่ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องรดน้ำ โอ้ ลดลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราต้องเอาเชือกมามัดไว้โอเค รดน้ำรดเลยรดเลยรดเลยรดให้ชุ่มๆเลยนี่
เร็วเร็วๆนะเรารอกินอยู่
<laughs> รอกินดอกเหรอ
ใช่
เขาบอกชุบไข่ทอดอร่อยมาก เอาไปจัดจานก็ได้อยู่ทำไก่ทอดทำอะไรทอดเอาไปจัดจานให้สวยงามก็ได้นะ ยอดก็กินได้ด้วย แล้วเขาบอกรากก็กินได้เป็นสมุนไพรนะอ๋อรู้ละรากเขารากเอาไปต้มน้ำช่วยทำให้นอนหลับ เดี๋ยววันไหนม่านอนไม่หลับ <laughs> เอารากไปต้มให้ม่านอนกินแล้วก็นอน
โดนโดน ต้องโดน
ต้มน้ำแล้วก็กินแล้วก็จะได้นอนหลับสบาย เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะ ดอกก็สวยงามนะ เอาละเสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไป อี พี สอง เวลาพวงชมพูออกดอกแล้วเราจะมาเอ่อทำอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะ ก็วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ Natalie ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย